สวัสดีค่ะ เข้าป่าหาเห็ดก็กลับมาแล้วพี่น้องจ๋า กลับมาสู่ช่องเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณ FC ไทย FC ลาวเนาะจ้าเนาะ FC ต่างประเทศเนาะจ้าเนาะ พอดีโชคดีบักคักเลยพี่น้องมื้อนี้ เข้าป่าหาเห็ด ได้เห็ดอันนางลมแหมพี่น้อง แล้วเบิ่งจ้า ก็เลยสิทำการแกงกินเนาะจ้าเนาะ ผสมกับเห็ดแคนตาเวลเฮานี่ล่ะ เห็ดเหลือง เบิ่งพี่น้อง เห็ดนางฟ้า ได้มาประมาณกำหนึ่งพี่น้องจ้า ก็เลยสิแกงใส่น้ำปลาปลาแดกเนาะพี่น้องเนาะ แกงลาวๆบ้านเฮานี่ล่ะ ใส่น้ำปลาเนาะพี่น้องเนาะ ใส่น้ำปลา แล้วก็ขาดบ่ได้ก็คือปลาร้าเนาะพี่น้องเนาะ น้ำปลาร้านี่ก็มีอันผงชูรสแล้วล่ะพี่น้อง พอดีผงชูรสเบิดจ้า แกงกินลาวๆบ้านเฮานี่ล่ะพี่น้องจ้า สดกินฮ้อนๆ อากาศครึมๆจั่งซี้เนาะจ้าเนาะ แกงเห็ดนางฟ้าก็สิแซ่บปานหยังล่ะบัดนี้ อันนี้ก็สิทำการตัด ทำความสะอาดก่อนนะพี่น้องเนาะ ตัดขามันออกจ้ะ ตัดอันขามันออก ล้างด้วยน้ำเนาะจ้าเนาะ เบิ่งข้าวก่อน พอดีหุงข้าวเจ้าถิ่มไว้จ้าพี่น้อง เบิ่ง สุกพอดีเลย กลับมาจากเก็บเห็ดก็ได้แกงกินเนาะจ้าเนาะ กล้องก็อาจสิสั่นจักหน่อยเด้อจ้าเด้อ ขอโทษขออภัยพี่น้องหลายๆ ก็สิเฮ็ดกินกับส้มเนื้อนี่ล่ะจ้า เพราะพอดีเฮ็ดส้มเนื้อมื้อวานนี้เนาะจ้าเนาะ นี่ก็สิเป็นพอดีล่ะ ใส่น้ำปลา ปลาร้า น้ำปลาเฮา แล้วก็น้ำปลาร้าก็มีผงชูรสนั่นล่ะพี่น้อง ก็เลยบ่ใส่ผงชูรสเนาะจ้าเนาะ แล้วก็สิตามด้วยพริก ตามด้วยพริก ฝนเซาตกไป
My Labradoodle.
Still raining? มื้อนี้ฝนตกเด้อพี่น้อง
Her name is Edwina. She's
จ้ะฝนตก
my dog walker.
Can you open for me please?
Of course, baby. I do everything for you.
Thank you. นี่ก็สิเก็บฝนตกพี่น้อง ก็สิเก็บเอาผัก อันนี้ก็เอาไปเมียดเนาะพี่น้องเนาะ พอดีบ่มีผักอีตูจ้ะก็สิเอาใบอันนี้ล่ะ เอาไปผัดใส่หมูก็แซ่บเด้อพี่น้องจักว่าเขาเอิ้นใบอิหยังดอกจ้านี่หอมหอม กินข้าวแล้วก็สิได้ไปเข้าไปในเมืองนะจ้าเนาะ พอดีผงชูรสเบิดก็สิไปซื้อผงชูรส ไปซื้อข้าวเหนียวล่ะพี่น้อง นั่นจ้ะ แกงเห็ดนางฟ้า แซ่บๆ ทำการซิมก่อนบาดนี้ แซ่บเปิดไฟก่อนพี่น้อง มืด แกงเห็ด สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อ สิขอโตไปกินข้าวก่อนพี่น้องบ่ทันได้กินข้าวเช้าอยู่จ้า เฮ็ดงานกลับมาก็ หิวข้าวพี่น้องข้าวเช้าก็บ่ทันได้กินอยู่จ้ามื้อนี้ ฟ้าวไปเฮ็ดงานเฮ็ดงานแล้วแล้ว ตอนนี้ก็สิอยู่ประมาณบ่าย 3ของประเทศสวีเดนแล้วเด้อพี่น้อง สิขอโตไปกินข้าวกันเด้อจ้า สำหรับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้เด้อจ้าสวัสดีจ้า